เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
มาค่ะ พามาดูคนสวยฉ่ำให้มันชื่นตาชื่นใจกันหน่อย พอดีสไลด์ไปเจอไอจีสาวหมวยสวยอินเตอร์ ดิว อริสรา ขาวออร่าสะดุดตาขนาดเนี้ย ก็เลยเข้าไปส่อง เฮ้ย เข้าไปชมสักหน่อย คลิปไหนก็เอาอยู่นะจ๊ะ ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมไว้ใจลูกดิวของคุณแม่หวานเจี๊ยบได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเดรสเบาๆ เบาไหมไม่แน่ใจ แต่เข้าตาตรงเปิดหลังว้างขนาดเนี้ย โชว์ผิวสวยเป็นเลยค่ะเซ
ปิดไปให้หมดเลยค่ะ ไม่ให้เหลือเลยไม่ให้โดนแดดใครจะเหมือนลูกสาวนะคะ โอ้โห
ฉันมีของดี ถึงได้กล้าโชว์ ฉันมีของดี ถึงได้กล้าโชว์ โอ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 หรือจะเป็นวันสบายๆ ใส่แนวเสื้อยืดก็น่ารักอะแล้วก็เป็นคนง่ายๆ ใส่กางเกงขาสั้นก็ได้ อืมขาสวยมากจ้า และด้วยเครื่องหน้าดีเป็นทุนเดิม แบบตื่นมาชิวๆก็สวยเลย เหมือนภาพเนี้ย ลงไว้ว่าหน้าสด แต่สดก็สวยนะ จริงไหมคะ คุณแม่หวานเจี๊ยบ
สวยมากชื่นใจ สวยมาก สวยมากค่ะ เลอ
เอาละเอาละที่ร่ายยาวมาทั้งหมดทั้งมวลแนะดูได้แต่ตาเพลินๆนะจ๊ะ เพราะดิวเขาไม่โสดแถมอยู่ในโหมดมุ้งมิ้งพอเซบาสเตียนใจถึงพึ่งได้ เขาคอยดูแลทั้งตัวและหัวใจ
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ